สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เป็นวันสำคัญสำหรับอีกหลายๆคนเลยนะคะ ก็คือวันหวยออกนะคะ หลายๆคนก็มองดูว่า เอ๊ะ วันนี้จะถูกหวยหรือเปล่า วันนี้จะถูกลอตเตอรี่ไหม แต่เรามาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ ถ้าเราซื้อหวย ถูกหวย หรือว่าเราถูกลอตเตอรี่เนี่ย เราต้องเสียภาษีหรือเปล่า ก็มาดูกันนะคะว่าเราต้องเสียภาษีไหม แล้วก็เสียภาษีในอัตราเท่าไหร่ เสียอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาแยกกันให้ชัดเจนก่อนว่าระหว่างหวยกับลอตเตอรี่ หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือสลากทั่วไปสลากปกตินะคะ กับสลากการกุศลนะคะ อัตราภาษีที่ต้องจ่ายเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นสลากปกติหรือว่าลอตเตอรี่นะคะ ที่เขาขายกันทั่วๆไปอันนี้เลยนะคะ ที่ไม่ใช่สลากการกุศลเนี่ยเราจะเสียภาษีก็คือเรียกว่าอากรสแตมป์นะคะ เสียในอัตรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เราถูกนะคะ แล้วก็เป็นการเสียครั้งเดียวจบที่กองสลากเลยนะคะ ไม่ต้องนำมารวมเป็นภาษีบุคคลธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกอันนึงก็คือในส่วนในส่วนของสลากการกุศลนะคะ อย่างเช่นสลากการกุศลของสภากาชาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เสียภาษีเหมือนกันนะคะ เรียกว่าภาษีหักหน้าที่จ่าย เสียในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียแล้วเสียจบแล้วจบเลยนะคะ ไม่ต้องนำมารวมเป็นภาษีบุคคลธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง อันนั้นก็คือในส่วนของสลากการกุศลนะคะ ส่วนหวยนะคะที่เราซื้อกัน ซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นเงินผิดกฎหมายใช่ไหมคะ หลายๆคนก็ไม่เอามารวมยื่นเสียภาษีอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราถูกขึ้นมาแล้วถูกจับได้อ่ะ หรือว่าถูกตรวจสอบเจอ หรือว่าบางคนบอกว่าไม่ ฉันอยากจะเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมาย เราเสียในอัตราเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องเอามารวมคำนวณดูนะคะ เพราะฉะนั้นในในทางสรรพากรนะคะ เขาไม่สนใจนะคะว่าเงินที่คุณได้มาเนี่ยถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมาย ถ้าคุณมีเงินได้ คุณมีหน้าที่ต้องเสียภาษีนะคะ อันนั้นก็คือหน้าที่ในทางกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยก็มาดูกันนะคะ ส่วนในส่วนของหวยถ้าถูกแล้วจะเสียเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องไปคำนวณรวมดูในส่วนของเรทของการเสียภาษีบุคคลธรรมดานะคะ แต่ถ้าคุณถูกลอตเตอรี่นะคะ คุณต้องเสียภาษีแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันเป็นการเสียภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สรุป final ถ้าซื้อลอตเตอรี่ทั่วไปเสียในอัตรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ได้รับ ส่วนสลากอีกประเภทหนึ่งก็คือสลากการกุศลเสียเป็นภาษีหักหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ได้รับนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกหวยหรือว่าถูกลอตเตอรี่ดีค่ะ ถูกลอตเตอรี่ดีกว่านะคะ ได้เสียภาษีตามกฎหมาย แล้วก็ได้เงินได้แน่นอนนะคะ ถูกหวยบางทีอาจจะถูกเจ้ามือโกงก็ไม่รู้นะ ถ้าถูกเยอะๆ แต่ยังไงก็ขอให้ถูกทั้งหวยแล้วก็ลอตเตอรี่นะคะ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องของภาษีกับหวยหรือว่าลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีถูกหวยในวันนี้ ส่วนปัญหาภาษีหรือว่าปัญหาเรื่องการทำบัญชีติดต่อเราได้นะคะ ที่สำนักงานบัญชี พี เอ ซี Quality Group ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ออฟฟิศเราอยู่ที่ภูเก็ตวิลล่าสอง ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามกันได้ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ชมคลิปใหม่ๆ ทุกๆอาทิตย์ ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับภาษีจากเราค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ